ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของการหาค่าลอการิทึมกันนะคะ แต่เราจะเปลี่ยนเนื้อหาใหม่นะคะ เป็นการสลับกันบ้างนะคะ เพราะเนื่องจากในคาบที่แล้วเราก็จะเป็นในเรื่องของการหาค่าลอการิทึมโดยตรงนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาหาในเรื่องของอการหาค่าแอนติลอการิทึมกันนะคะ ค่ะสิ่งแรกนะคะ เราไปรู้ความหมายของคำว่าการหาค่าแอนติลอการิทึมกันก่อนนะคะ ว่ามันคืออะไรนะคะ มันก็คือการหาค่าของ n ค่ะ เมื่อกำหนดค่าของ log n มาให้นะคะ หรือกล่าวได้ว่าเป็นส่วนกลับของการหาค่า log นะคะ อย่างเช่น log หนึ่งจุดสามสี่ ค่ะ มันก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด ดังนั้นค่า anti log ค่ะ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด ค่ะ มันก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสามสี่ นั่นเอง หรือ log ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ มีค่าเท่ากับลบ สองจุดห้าศูนย์สาม ดังนั้นค่ะ ค่า anti log นะคะ มันก็คือ ลบ สองจุดห้าศูนย์สาม เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ นั่นเองนะคะ นี่คือการหาค่า anti log เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยตารางค่า log ในการหาคำตอบกันนะคะ ค่ะในการหาค่า anti log นะคะ หลักการของมันนะคะ คือเราต้องแยกค่าของ anti log ออกเป็นสองส่วนค่ะ ได้แก่ส่วนที่เป็นจำนวนเต็ม และส่วนที่เป็นเลขทศนิยมค่ะ เรามักจะเป็นทศนิยมสี่ตำแหน่งค่ะ จากนั้นค่ะ นักเรียนหาค่า anti log ของจำนวนเต็มก่อนนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังด้วยตัวเลขนั้นค่ะ และก็หาค่า anti log ของตัวเลขเลขยกกำลังนะคะ โดยการใช้ค่าตารางลอการิทึมในการนำค่า anti log ทั้งสองส่วนค่ะ มาคูณกัน มันจะได้ค่า anti log นะคะ ของจำนวน log n นั่นเอง มาดูที่ข้อแรกนะคะ จงคำนวณหาค่าของ anti log ของ สี่จุดเจ็ดห้าเจ็ดสี่ นะคะ อันดับแรกนักเรียนจะต้องทำการจับแยกก่อน ในส่วนของจำนวนเต็มกับทศนิยมนะคะ ในที่นี้นะคะ anti log นะคะ สี่จุดเจ็ดห้าเจ็ดสี่ นะคะ เราก็ทำการจับแยกนะคะ ก็จะได้เป็น anti anti log นะคะ สี่ บวกกับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเจ็ดสี่ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น anti log คือจับคูณกันได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมันบวกกันใช่ไหมคะ แสดงว่ามันเกิดจากการคูณกัน เพราะฉะนั้น anti log นะคะ ของ สี่ นะคะ คูณกับ antilog ของ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเจ็ดสี่ นะคะ เราก็ เขียน antilog ของ สี่ นะคะ เพราะเพราะฉะนั้น antilog ของ สี่ มันก็คือ สิบ ยกกำลังนะคะกำลัง สี่ คูณ เราต้องหันกลับไปดูค่ะว่า log ศูนย์จุดเจ็ดห้าเจ็ดสี่ เนี่ย มันจะอยู่ที่อะไรนะคะ นักเรียนสังเกตดูที่เวลาหาได้ง่ายนะคะ เราก็หันกลับไปดูค่ะ ตาราง log เนี่ยเวลาเราดูเนี่ย ถ้าเลขหนึ่งนะคะ ตั้งแต่หนึ่งไปจนถึง หนึ่งจุดเก้า เนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับเลขหนึ่งแล้วก็เลขสองที่ สองจุดเจ็ด อย่างสองก็จะเป็นสามเลย ใช่ไหมคะ อย่าง สองจุดสาม จนไปถึง สองจุดเก้า ก็จะอยู่ที่เลขสี่ และเลขสามจนถึงเลข สามจุดเจ็ด เนี่ย มันจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด สี่จุดเก้าห้า นะคะ แล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะ อย่างเลขสี่ก็จะอยู่ที่หก ใช่ไหมคะ จนไปถึงเลข สี่จุดเก้า ก็จะอยู่ที่ หกจุดเก้า พอห้าค่ะ ก็จะเริ่มที่ หกจุดเก้าศูนย์ศูนย์ นะคะ แล้วก็เริ่มไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้น antilog ของ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเจ็ดสี่ เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า กว่าๆนะคะ เราก็ต้องดูว่า เอ่อ antilog ของ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเจ็ดสี่ เนี่ย มันจะอยู่ใน ในแถวไหนนะคะ เพราะฉะนั้นจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด เพราะว่ามันเป็น เจ็ด อะไรคะ เจ็ดห้า เพราะฉะนั้นเราก็ไล่ไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรคะ อ่า เราก็เจอแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสองศูนย์ ก็คือตัวนี้ค่ะ อ่า เราก็ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น antilog ของ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเจ็ดสี่ นะคะ มันก็อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสองศูนย์ นั่นเอง นี่คือค่า antilog ค่ะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ จงคำนวณหาค่า antilog สามจุดแปดเจ็ดสามสาม เราก็ทำการแยกเลยค่ะ แยกออกเป็นสองส่วนเป็นจำนวนเต็มกับ กับทศนิยม เราก็จะได้เป็น anti log ของ สาม บวกกับ ศูนย์จุดแปดเจ็ดสามสาม เราก็ได้เป็น anti log สาม นะคะ คูณกับ anti log ศูนย์จุดแปดเจ็ดสามสาม นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราได้แล้วค่ะ anti log ของ สาม นะคะ มันก็คือ สิบ ยกกำลัง สาม นั่นเอง อันนี้เราไปหาค่ะ เรามองที่เฉพาะ แปด เจ็ด เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาตรงที่คำว่า แปด เจ็ด เลย ไปหาตัวเลขที่เป็น แปด กับ เจ็ด นะคะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ กับ เจ็ดจุดห้า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไล่ดูไปนะคะว่า แปด เจ็ด สาม สี่ แปด เจ็ด สาม สาม นะคะ อยู่ในในไหนนะคะ เราก็ลองหาเลยนะคะ ว่าจะอยู่ในแถวไหนนะคะ เราก็ทำไมคะ ทำการพบแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้อ่านี่ค่ะ นี่ค่ะ เราเจอแล้ว แปด เจ็ด สาม สาม นะคะ มันก็คืออะไรคะ เจ็ดจุดสี่เจ็ด นั่นเองนะคะ เจ็ดจุดสี่เจ็ดศูนย์ นั่นเอง อันนี้คือค่า anti log ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เกี่ยวกับการหา anti log ของลอการิทึมกันนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติม นักเรียนก็สามารถดูหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมของชั้นม สี่ เล่มที่สองได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอนักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ดูแลรักษาสุขภาพ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ